When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
นักเรียนที่มีหนังสือนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ 1.1 กหน้า 12 ซึ่งในข้อ 1 ใหญ่จะมี 5 ข้อย่อย ใครที่มีหนังสือสามารถทำได้เลยนะคะ มี 5 ข้อย่อยวันนี้ทำแค่ข้อ 1 ใหญ่ข้อเดียวค่ะ ข้อแรกให้หา 5 พจน์แรกลำดับ an โดยใช้ความสัมพันธ์เวียนเกิดกำหนดพจน์ที่ 1 เป็น 0 พจน์ที่ n เป็นพจน์ที่ n ลบ 1 บวกด้วย n ลบ 1 เมื่อ n มากกว่าเท่ากับ 2บวก n ลบ 1คนที่ไม่เข้าใจลองดูนะคะพจน์ที่ 2 เมื่อ n เป็น 2 แทน n ด้วย 2 นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็น a 2ลบ 1 บวกด้วยแทน n ด้วย 2 แล้วก็ลบด้วย 1 ไอ้ตัวนี้มันคือพจน์ที่ 1 นั่นเอง ซึ่งพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 1 บวก2ลบ 1 มันได้อะไรคะ ได้บวก 1 เพราะฉะนั้นพจน์ที่ 2 ก็คือพจน์ที่ 1 บวกกับ 1 พจน์ที่ 1 เป็น 0 บวก 1 ก็ได้ 1 ส่วนพจน์ที่ 3 เลื่อนขึ้นนิดนึงค่ะ พจน์ที่ 3 ก็คือเอาพจน์ที่เท่าไหร่คะ พจน์ที่ 3 ลบ 1 แล้วก็บวกด้วย n n ก็ต้องเป็น 3 อันนี้มันลบ 1 บังเอิญมันช่างลบ 1 เหมือนกันนะ ก็คือ a 2 บวกกับ 2 ใช่ไหมคะ a 2 ก็คือ 1 1 บวก 2 ก็ได้ 3 เพราะฉะนั้นพจน์ที่ 4 ก็ต้องเป็น a อะไรคะ a 3 บวก 3 ลบ 1 ใช่ไหมคะ พจน์ที่ 4 ก็คือ a 3 a 3บวกกับ 3 นั่นเองใช่ไหมคะ พจน์ที่ 5 ก็ต้องเป็น a 4บวกกับ 4 เพราะฉะนั้นได้หรือยัง 5 พจน์แรกตอบอะไรคะ 0 1 3 6 10 สไลด์ค่ะ 0 1 3 6 10 ข้อที่2พจน์ที่1ได้ 1,000 กำหนดมาให้นะคะพจน์ที่1เป็น 1,000 พจน์ที่ n เกิดจาก1บวกด้วย 0.05 คูณด้วยพจน์ที่ n ลบ1เริ่มต้นที่พจน์ที่2นะคะเพราะพจน์ที่1กำหนดมาให้แล้วถ้าแทน n ด้วย1มันจะไม่เป็นจริง มันต้องเริ่มต้นที่ n เป็น2พจน์ที่1เป็น 1,000 พจน์ที่2ก็คือ1บวกด้วย 0.05 คูณพจน์ที่1ใช่ไหมคะ 0.05 คูณ 1,000 ได้เท่าไหร่คะ ได้50บวก1ก็เป็น ถูกไหมคะพจน์ที่2ได้51ไหม คือ 0.05 ไปคูณพจน์ก่อนหน้านั้นแล้วก็บวกด้วย1คิดเลขกันหน่อยนะคะ ข้อนี้ให้หา5พจน์แรก พจน์ที่5ทศนิยมมันก็เยอะขึ้นมานิดนึง เริ่มไม่ลงตัวตั้งแต่พจน์ที่3 4 5ใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะมีเทคนิคที่มันเร็วๆไหมเร็วๆ 0.05 ก็เปลี่ยนเป็น5ส่วนอะไร5ส่วนร้อยแล้วก็5คูณแล้วก็เลื่อนจุดตามส่วนร้อยใช่ไหม ไม่ต้องมานั่งคูณทศนิยมอยู่
ครับ
ครับ
ทำไมเอาหนึ่งมาบวกก่อนแล้ว
ก็เขากำหนดมาไงคะ
ไม่เท่ากัน
อะไรคะ
มันไม่เท่ากันนะครับ
ทำไมนะคะ
ถ้าเอาหนึ่งบวกลงไปก่อนอย่างเงี้ยครับ
มันคูณกันอยู่โหนี่หลักการเบสิกการบวกลบคูณหารเลยนะมันต้องคูณก่อนแล้วค่อยบวกมีด้วยเหรอหนึ่งบวกก่อน
มันก็เลยไม่เท่ากัน
อ๋อเราเลยผิดใช่ไหม แล้วพื้นฐานคณิตนี่อ่อนมากเลยนะไม่รู้อะไรทำอะไรก่อนถ้าโจทย์อย่างนี้มันต้องคูณก่อนอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยไม่อยากทำต่อมาพจน์ที่สองผิดใช่ไหม
เลขเยอะด้วย
มันเยอะตรงไหนแค่เอา5คูณแล้วเลื่อนจุดเข้าไปเนี่ยนะ วันแรกก็เริ่มไม่อยากคิดแล้วใช่ไหม แล้ววันที่สองจะคิดไหมเนี่ย ถ้าผ่านข้อนี้ได้ข้ออื่นสบายมาก ได้พจน์ที่สามหรือยัง ยัง พจน์ที่สาม 3.55 มาถูกทางแล้วเพราะถ้าพจน์ที่สามผิดพจน์ที่สี่มันจะผิดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ พอผิดพจน์ที่สองนี่ก็ไปเลย พจน์ที่สี่มาหรือยังคะ มาแล้ว 1.1775 พจน์ที่ห้ากำลังจะตามมาบางคนก็มาแล้ว หนึ่งจุดอะไรนะ 058875 ห้าพจน์แรก ถูกเป๊ะเลยใช่ไหมคะ เป๊ะ นักเรียนไม่ต้องเขียนไอ้สูตรนั้นมันซ้ำซ้อนนั่นมันมีอยู่แล้วใช่ไหมข้างบนสามบรรทัดแรก AN ก็มีอยู่แล้วแค่คำตอบมันอยู่บรรทัดสุดท้าย ไปกี่ข้อแล้วคะเนี่ย ข้อหนึ่งใหญ่มีห้าข้อย่อยนี่ไปสองข้อแล้วใช่ไหมคะ คนที่มีหนังสือทำเสร็จแล้วใช่ไหม มีหนังสือตั้งหลายคนใช่ไหม